สวัสดีครับ มีท่านใดไหมครับ เคยข้อเท้าพลิกไปแล้วหนึ่งครั้ง รักษากันจนไม่มีอาการปวดแล้ว แต่ข้อเท้าครับยังรู้สึกไม่มั่นคง คอยกลับมาพลิกอยู่เรื่อยๆ บางทีปัญหาครับไม่ได้มีแค่ตัวของกำลังกล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของ proprioception ด้วยครับ สวัสดีครับ ผมนักกายภาพโอมนะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันว่า proprioception คืออะไรครับ และวิธีการในการฝึกสามารถฝึกยังไงได้บ้างนะครับ ในส่วนของ proprioception นะครับ คือความสามารถของร่างกายในการรับรู้ตัวของข้อต่อต่างๆนะครับ ว่าตอนนี้ข้อต่ออยู่ตำแหน่งไหนเป็นยังไงบ้างนะครับผม โดยรับความรู้สึกครับจากตัวของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆบริเวณข้อต่อนะครับสำหรับท่านใดครับที่เคยข้อเท้าพลิกไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ บริเวณโครงสร้างของข้อเท้านะครับ จะมีอาการเจ็บแล้วก็สามารถส่งสัญญาณผิดปกติได้ครับ เมื่อสมองครับรับสัญญาณที่ผิดปกติมา ก็จะส่งสัญญาณไปที่ข้อเท้าได้ผิดปกตินะครับ จากงานวิจัยนะครับ พบว่าคนที่เคยข้อเท้าพลิกไปแล้วหนึ่งครั้งครับ จะมี proprioception และการทรงตัวครับที่น้อยกว่าคนปกตินะครับ การฝึก proprioception exercise นะครับผมจะช่วยให้ป้องกันอาการข้อเท้าพลิก แล้วก็เพิ่มความมั่นคงให้ข้อเท้าได้มากขึ้นครับ
ท่าออกกำลังกายท่าแรกครับจะเป็นท่ายืนขาเดียวนะครับ โดยจะให้ยืนขาเดียวค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีครับ ถ้าหากว่าเก่งแล้วค่อยๆหลับตาลงนะครับ เพิ่มความยากครับ โดยยืนบนพื้นที่นุ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของโฟมหรือว่าหมอนนะครับ ให้ยืนไว้สองข้างก่อนแล้วค่อยๆยกขาขึ้นหนึ่งข้างเป็นยืนข้างเดียวนะครับ ค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีเหมือนกันครับ เมื่อเก่งแล้วให้หลับตาลงครับ
แต่หากว่ามีอาการปวดเรื้อรังมีอาการปวดมากๆ สามารถปรึกษานักกายภาพได้เลยนะครับ สวัสดีครับ